บคันนี้เป็น Fortuner ปี 06 นะครับผม ก็เบาะเดิมสภาพไม่ไหวแล้ว ลูกค้าก็เปลี่ยนเบาะคู่หน้าครับ มือสองญี่ปุ่นครับ เป็นNISSAN FUGAครับผม ฝั่งคนขับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าอยู่ 10 ทิศทางนะครับผม เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับผม จะมีเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง นี่ยกหน้าครับ นี่เอาหน้าลง ก็มียกทั้งตัวครับผม ยกสูงขึ้นทั้งตัว เอาลง ก็จะมีปรับเอนนอนครับ เบาะตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตรงกลางเจาะรูนะครับ เน้นใช้งานดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับผม เติมเงียบๆเลยพวกนี้ ปรับช้าหน่อยแต่ปรับได้ละเอียดครับเบาะไฟฟ้า แล้วก็จะมีที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีตัวดันหลังครับผม ดันหลังก็คือตัวนี้ครับดูตรงกลางนะครับ นี่จะพองขึ้นมา อันนี้นูนสุดแล้ว อันนี้ยุบ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมี ลำโพงที่เบาะ ลำโพงบอสนะครับให้4ตัวนะครับที่เบาะนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มเติมตัวนี้ก็จะปรับให้ด้านคนนั่งได้ครับผม เดินหน้าถอยหลังตัวนี้เอนนอน แล้วก็จะมีตัวนี้คือตัวพับครับพับน่อง ปรับให้เขาได้ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่แขวนของครับ มีกระเป๋าครับ แล้วก็มี ที่แขวนของแถมให้ มีที่จับผู้สูงอายุครับ เด็กครับจะขึ้นจะลงครับผม ดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับ ปรับไฟฟ้าอยู่ 6 ทิศทางนะครับผม เดินหน้าถอยหลังครับผม ปรับเอนนอนครับ ถอยหลัง แล้วก็มี ตัวรองน่องนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขับไปไกลสบายครับ คนซ้ายเอาใจแม่บ้าน การติดตั้งก็คือต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับผมรับประกันการติดตั้งให้ดูแลให้ครับหลังการขาย สนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้ครับ ฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ